สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ การสอนนะครับผ่านวิดีโอนะครับของคุณครูนะครับนักเรียน จากคราวที่แล้วนะครับคุณครูได้เอาลงไปในวิดีโอนะครับซึ่งเราจะหาใช้ในการหาระดับความเข้มเสียงถูกไหมครับ เราจะหาระดับความเข้มเสียงก็คือ B เท่ากับ10ล็อก นะครับ10ล็อก I ส่วนด้วย10ยกกำลังลบ12ถูกไหมครับ แล้วก็จะมีสมการที่เข้ามาเกี่ยวเนื่องอีก สำหรับวันนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันมีสภาวะที่แตกต่างกันนะครับสภาวะที่แตกต่างกันทีนี้เราจะมาหาในหัวข้อที่เกี่ยวกับผลต่าง ก็คือระดับความเข้มเสียง B1 ลบ B2 นะครับ เท่ากับ10ล็อก นะครับ I1 ส่วนด้วย I2 นะครับตัวนี้ นะครับ I1 ส่วนด้วย I2 นะครับหรือเราจะได้เป็น I1 I2 ก็คือเราก็จะได้เปลี่ยนตัวนี้วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะครับ P1 ส่วนด้วย P2 คูณด้วยนะครับ เขาจะเรียกว่าตัวนี้ว่าผลต่างระดับความเข้มเสียงซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเขาเรียกว่า ผลต่าง ระดับ ความเข้มเสียง นะครับ ความเข้มเสียง ผลต่างเมื่อสภาวะมันแตกต่างกันนะครับ สภาวะมันแตกต่างกัน นะครับ เราอยู่คนละสภาวะถ้าสภาวะมันแตกต่างกันเราก็จะได้ระดับความเข้มเสียงที่แตกต่างกัน นะระดับความเข้มเสียงที่แตกต่างกันว่าได้ส่วนไหนนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะได้ดูดีๆนะครับนักเรียนนะครับ เวลานักเรียนตั้งสมการดูนะครับเราตั้ง1ขึ้นก่อนตัวนี้ต้อง1เห็นไหมฮะตัวนี้ต้อง2ถูกไหมครับเห็นไหมฮะแต่ว่ามันจะแปรผกผันกับอะไร เขาจะแปรผกผันกับ R นะครับแปรผกผันกับ R เห็นไหมครับ ดูดีๆนะครับคุณครูคอมเมนต์ให้ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะ แปรผันตรงนะครับอย่างนี้ เขาเรียกว่าผลต่างระดับความเข้มเสียง นะฮะผลต่างระดับความเข้มเสียง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนในส่วนของตรงนี้ นะครับระดับความเข้มเสียงที่แตกต่างกันไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูได้ นะครับ โอเคเพราะนั้นเราจะมาดูตัวอย่าง นะครับ ขอให้นักเรียนนั้นเปิดเอกสารเรียนขึ้นมานะครับ หน้าไหน โอเค เปิดนักเรียนเปิด หน้าที่21ขึ้นมานะครับ21นะครับ21หน้าที่21ขึ้นมานะครับ21นะครับมาดูกันเลยตัวอย่างนะครับเกี่ยวกับการคำนวณเรื่องนี้คุณครูจะเน้นเป็นพิเศษนะครับนักเรียน เน้นเป็นพิเศษโอเคเรามาดูเริ่มกันเลยนะครับพร้อมหรือยังนะครับ โอเคเขาบอกว่าลำโพง1ตัว นะครับ มีระดับความเข้มเสียง60เดซิเบล ถ้าใช้ลำโพงชนิดเดียวกัน10ตัวจะมีความเข้มเสียงระดับความเข้มเสียงกี่เดซิเบลโอเค เพราะฉะนั้นลำโพง1ตัวก็แสดงว่า I1 มันก็คือ1นั่นเอง ถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น B1 B1 ถูกไหมครับถ้า10ตัวมัน I2 เราก็คือ10ถูกไหมครับ I2 ถามว่า B2 เท่าไหร่ นะครับ B2 เท่าไหร่ โอเค B2 เท่าไหร่ นะครับข้อนี้ถามหา B2 ก็คือ สภาวะที่2โอเคนั้นเราก็เริ่มเดินเลยนะครับข้อนี้ให้ลองเรียนตั้ง B2 ขึ้นก่อนเราจะไม่ได้ย้ายข้าง B2 ลบ B1 เท่ากับ10ล็อก มาเริ่มจาก2ขึ้นก่อนตรงนี้ก็ต้องเป็น I2 นะครับอันนี้ก็เป็น I1 เริ่มตรงนี้ขึ้นก่อนดังนั้น B2 เราก็มาเราก็แทนค่าเลยนะครับ B1 ก็60ถูกไหมครับ10ล็อก10ล็อก I2 ของเราก็คือ10 I1 เราก็คือ1อ้าวเห็นไหมครับ มันเข้าสู่ล็อกสามัญแล้ว เพราะนั้นเข้าสู่ล็อกสามัญเรียบร้อยแล้วเราก็มาเลยครับ10วงเล็บ ล็อก A หาร B ก็คือล็อก A ลบล็อก B เราก็จะได้เป็นล็อก10ลบ ล็อก1นั่นเอง ล็อก10ลบล็อก1ซึ่งล็อก1ก็คือมีค่าเท่ากับ0นั่นเอง นะครับเพราะนั้นเราก็จะเหลือออกมา เพราะนั้นเราก็จะได้เป็น b 2ลบ60ถูกไหมครับ เห็นแก้เลยนะครับ10ล็อก10ก็คือมีค่าเท่ากับ1เราก็คูณ1เลย เพราะนั้นเราก็ได้ b 2ออกมาตอบเรียบร้อยย้ายข้างนะครับ ย้ายข้าง เพราะนั้นมันมีความเข้มเสียงมันเพิ่มขึ้นระดับความเข้มเสียงก็จะเพิ่มตามนะครับเพิ่มตาม ไปเลยนะครับก็จะได้เป็น70เดซิเบล ตอบเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ <coughs> นะฮะเราก็ได้ตัวนี้ออกมา โอเคได้แล้วนะครับ B2 เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนตั้งสมการเราเอา B2 ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ B2 ลบ B1 อย่างนี้ก็ได้นะครับ มาดูข้อต่อไป เขาบอกว่ายุงตัวหนึ่งบินมาที่ประตูห้องอยู่ห่างจากนายก20 เมตรพบว่าระดับความเข้มเสียง 20 เดซิเบล เพราะฉะนั้นถ้ายุง 100,000 ตัวระดับความดังที่มาถึงนายกจะมีค่ากี่เดซิเบล เพราะฉะนั้นยุง1ตัวตรงนี้ก็คือ I1 เพราะฉะนั้น I1 ของเรานั้นก็จะได้เป็น1ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้ามันยุง อันนี้ก็คือ I1 อันนี้ก็เป็น I2 ยุง 100,000 ตัวเพราะนั้น I2 ของเราก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ I2 ของเราก็จะได้เป็น 100,000 ตัว 100,000 ตัวก็เป็น10กำลัง5ถูกไหมครับ10กำลัง5เรามาดู B1 B1 ของเราก็คือ20 เดซิเบล นะโจทย์ถามว่า ถ้า 100,000 ตัวจะกี่เดซิเบลก็คือถามหา B2 เช่นเดิม นะแล้วก็ B2 มาโจทย์ ถามหาว่า B2 เท่าไหร่โจทย์ถามหาอะไรให้อะไรมาบ้าง ทีนี้เขาให้มาเป็นระยะ20 เมตร นั้นข้อนี้ก็คือ R มันจะคงที่นะครับนักเรียน R จะเท่าเดิม R คงที่ก็เราไม่ต้องไปทะลุไปถึงสมการโน้นนะเราก็มาตั้งสมการเลยตั้งสมการเลยนะครับเพราะนั้นสมการของเราก็คือ B2 ลบ B1 เท่ากับ10ล็อกจบแล้วนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิม I2 ส่วนด้วย I1 นะครับเราก็แทนค่า B2 ลบ นะครับลบ20นะ10ล็อกนะครับอ้าวทีนี้มันล็อก I2 คือ10กำลัง5ส่วนด้วย I1 ส่วนด้วย I1 ก็คือ1แน่นอนครับมันก็จะกลายเป็นล็อก A หาร B เหมือนเดิมล็อก A หาร B เราก็จะได้ ล็อก1ก็จะเป็น0เพราะนั้นเราก็จะได้เป็น B2 ลบ20เท่ากับ10วงเล็บ ล็อก10กำลัง5ล็อก1เราไม่เขียนนะครับเพราะล็อก1คือ0ล็อก1มันเป็น0นะครับ เพราะล็อก1มันเป็น0เราก็ไม่ต้องเขียนเราก็เท่านี้ ทีนี้ก็เข้าสู่ล็อกสามัญแล้ว นะเข้าสู่ล็อกสามัญแล้วแล้วก็ได้เป็น10ล็อก5ล็อก10 5ล็อก10ล็อก10ก็คือ1เพราะนั้นเราก็จะได้แล้ว นะครับนี่ก็แทนลงไป10คูณด้วย5ล็อก10คือ1ก็คูณ1 1คูณ5 5คูณ1ก็คือ5 5คูณ10เป็น50เราก็จะได้ B2 มาแล้ว คำตอบก็จะได้ออกมายุง 100,000 ตัวก็ตอบ70เดซิเบล นั่นเอง <coughs> นะครับ70เดซิเบล ข้อนี้ นะครับ70เดซิเบล นะครับได้70เดซิเบลออกมา โอเคนะครับง่ายๆลองดูนะครับทีนี้เนาะ อันนี้แนวตัวอย่างนะครับ มาดูเมื่ออยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเป็นระยะ5เมตร วัดระดับความเข้มเสียงได้50เดซิเบลถ้าระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเป็น50เมตรระดับความเข้มเสียงจะเป็นกี่ค่ากี่เดซิเบล เพราะฉะนั้นคนนี้เขาให้ระยะมาเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น R1 R1 เพราะฉะนั้นถ้าห่างเป็นระยะ R1 มันก็จะได้ B1 เท่านี้ ถูกไหมครับถ้าห่างเป็นระยะ50ก็คือ R2 มันก็ได้เป็น B2 เท่าไหร่ นะครับ B2 เท่าไหร่ นะครับข้อนี้ R มาแต่ว่าแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากระยะ5เมตรกับ50เมตรนั้น มันเป็น ระยะที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียงตัวเดียวกันเพราะนั้นข้อนี้ P ก็คงที่ก็คือ P1 มันจะเท่ากับ P2 นั่นเองข้อนี้ P จะคงที่เพราะว่าเกิดจากแหล่งกำเนิดเสียง แหล่งเดียวกันก็คือ P คงที่นั่นเอง มันจะเท่ากันนะครับเพราะนั้นมี R มาให้นะครับ เราก็ตั้งสมการเลย นะครับ10ล็อก เหมือนเดิม P1 ต่อ P2 คูณด้วย นะ R2 เวลาเรียนตั้งสมการเนี่ยตั้งให้มันถูกนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายๆนะครับนักเรียน นะแล้วก็แทนลงไปเลยนะครับ B1 ก็คือ50แทนลงไปเลยนะครับ ลบ B2 จะให้หา10ล็อก P1 กับ P2 มันเท่ากันตัดเราไม่ต้องไปพิจารณา นะครับเอาทีนี้วิธีการก็คือให้นักเรียนเอา2ยกกำลัง2ตัวนี้ ยกกำลัง2ตัวนี้เอามาคูณที่หน้าล็อกเลย มันก็ได้กลายเป็น20ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้กลายเป็น R2 ส่วน R1 R2 ส่วน R1 ยกกำลัง2ก็จะหายไปเพราะว่าเรานำมาคูณที่หน้าล็อกแล้ว นะครับ ไปคูณที่หน้าล็อกแล้ว นะครับ เรามาคูณแล้ว จากนั้นเราก็มาทำ R2 R2 ของเราคือ50ถูกไหมครับ R2 ของเราคือ50เราก็ใส่50ลงไป R1 ก็คือ5อันนี้ตัดก็เหลือ1อันนี้ตัด อันนี้50มันก็จะได้เป็น10ส่วน1นั่นเอง เรียบร้อยแล้วครับทั้งเรียน เรียบร้อยแล้วเราก็ได้เป็น50 B2 แล้วก็20ล็อก10วงเล็บ มันก็ลบล็อก1เราก็ไม่เอาล็อก1ก็คือ0นะครับล็อก1ก็คือ0โอเคเราได้แล้วครับ เราก็ย้าย20คูณ1นะครับ คูณ1เพราะนั้นเราก็จะได้ b2 ออกมา b2 ก็จะกลายเป็น30เพราะนั้นเราก็จะได้เป็นนะครับ b2 ก็เท่ากับ30เดซิเบล นะครับ30เดซิเบล เพราะนั้นเมื่อระยะห่างมันมากขึ้นนะครับระดับความเข้มเสียงมันจะต้องลดลงมันก็จะเป็นไปตามหลักการของสมการเลยเมื่อระยะห่างมากขึ้น ระดับความเข้มเสียงจะต้องลดลง นะครับ ต้องลดลง เพราะฉะนั้นและอีกวิธีหนึ่งก็คือเวลานักเรียนทำสังเกตดีๆว่า สังเกตนะครับว่า แหล่งกำเนิดเสียงนี้มันแหล่งเดียวกันไหมมีกี่แหล่ง มีต้นกำเนิดมีแหล่งกำเนิดเสียงกี่แหล่ง ถ้ามันแหล่งกำเนิดเสียงเดียวกันนี่ก็แสดงว่า P มันคงที่ไปเราก็ไม่ต้องนำมาคิดนะครับเราก็ตัดกันไปมันก็จะได้1นะครับตัดกันไป อย่างนี้นะครับ โอเค นี่คือส่วนนี้ นะครับ เพราะนั้นเราผ่านไปแล้ว3ตัวอย่างนะครับ3ตัวอย่าง ครูก็จะเพิ่มเทคนิคในการทำให้อย่างเช่นมันยกกำลังสองเนี่ย เช่นยกกำลังสองเราก็มาคูณที่คูณ10ที่อยู่หน้าล็อกเลยนะครับคูณ10ที่อยู่หน้าล็อก พอเราคูณ10ก็จะกลายเป็น20ไม่ลองไปตรงยกกำลังสองให้ยุ่งยาก นะครับหรือจะยกกำลังสองเลยก็ไม่ว่านะครับโอเค นะครับมาดู ข้อ17ครับ เขาบอกว่าแหล่งกำเนิดเสียง B A และ B ที่มีจุดมีกำลังเสียงกำลังเสียงไม่เหมือนกันแหละเพราะนั้นมันมีแหล่งกำเนิดเสียง2แหล่งอันนี้ก็จะเป็น PA ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็น PB นะครับตามลำดับเอาแหล่งกำเนิดเสียงมาทดลองวัดระดับความเข้มเสียงทีละแหล่ง ระดับความเข้มเสียงที่ระยะห่าง จาก B 2 เมตรอันนี้ก็คือ RB ถ้าห่างจาก B 2 เมตรต่างจากระดับความเข้มเสียงที่ห่างจาก A 1 เมตร กี่เดซิเบลเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็คือถามหาอะไรครับก็คือถามหาผลต่างระดับความเข้มเสียง นะครับ ผลต่างระดับความเข้มเสียง นะครับก็คือ BA ลบ BB เท่าไหร่ โจทย์ต้องการหา ถามว่าเท่าไหร่ผลต่างระดับความเข้มเสียง ห่าง2เมตรกับห่าง1เมตรมีผลต่างเท่าไหร่กำลังเสียงที่เกิดจากแหล่งกำเนิดเสียง2แหล่ง มันข้อนี้ P ไม่คงที่แน่นอนนะครับ P ไม่คงที่ PA กับ PB นะครับ PA กับ PB เราก็ตั้งเลยอ้าว BA ลบ BB 10 ล็อกเหมือนเดิมสูตรเราก็มา คูณด้วย R ที่แตกต่างกัน นะครับ R ที่แตกต่างกัน โอเคนั่นนี่ก็จะเป็น RB ยกกำลังสอง RA ยกกำลังสองโอเคเราก็มาแทนค่า10ล็อก PA ก็คือ10 PB ก็คือ40คูณด้วย RB RB คือ2 2 2เป็น4 RB ยกกำลังสองก็ได้4 RA ยกกำลังสองก็คือได้1ตัดไปตัด เอาตัดได้อีกตัดสรุปแล้วมันคือ1เพราะนั้นเราก็จะได้เป็น BA ลบ BB เท่ากับ10ล็อก1ส่วน1ได้1ส่วน1ซึ่งล็อก1มันก็คือ0นั่นเองเพราะนั้นเราก็ได้แล้วครับ10คูณ0นั่นเองล็อก1คือ0เพราะนั้นต่างไหมครับไม่ต่างก็ตอบ0เดซิเบล ข้อนี้ตอบ0เดซิเบลไม่ต่างนะครับ ไม่ต่าง ไม่ต่าง นะ ระดับความเข้มเสียงก็ไม่ต่างเลยนะครับไม่ต่าง นะ 0เดซิเบล โอเค นะครับข้อนี้ก็กำลังเสียงมันไม่เท่ากันนะครับกำลังเสียงมันไม่เท่ากัน เราก็สามารถที่จะหาค่าออกมาได้นะครับโอเคมาดูนะครับต่อไป ระดับความเข้มเสียงในโรงงานแห่งหนึ่งมีค่า 80 เดซิเบล คนงานผู้หนึ่งใส่เครื่องครอบหูซึ่งสามารถลดระดับความเข้มลงเหลือ 70 โอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือถ้าไม่ใส่นี่มันก็คือเราจะได้ B1 ก็คือ 80 แต่ทีนี้ถ้าเราใส่เครื่องครอบหูปรากฏว่ามันเหลืออยู่ 70 ตัวนี้ก็คือ B2 เครื่องดังกล่าวลดความเข้มเสียงลงกี่เปอร์เซ็นต์ เขาถามเป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้น I2 กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น I2 เราจะลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์มันลดลงไป นะเราก็ต้องไปหา I2 ก่อน เพราะนั้น I2 เท่าไหร่เราต้องไปเทียบที่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นตอนที่เราไม่ใส่เครื่องครอบหูก็แสดงว่าตอนแรกมันก็คือมันมีค่าอยู่100ถูกไหมครับแล้ว I2 มันจะเท่าไหร่ เราต้องไปหา I2 ก่อน ซึ่งมันก็มี B1 เท่ากับ80ถูกไหมฮะ80 B2 เท่ากับ70 70นะ B2 เท่ากับ70เพราะเราต้องมาหา I2 ก่อน ถูกไหมครับ หา I2 ก่อน เพราะนั้นเราก็เป็น B2 ลบ B1 เท่ากับ10ล็อก I 2ส่วน I 1ส่วน I 1 I 2ส่วน I 1นะครับ I 2ส่วน I 1 B 2ของเราก็คือ70ลบ80เท่ากับ10 log I 2ของเราก็คือให้หา ส่วนด้วย I 1ของเราก็คือ10นั่นเอง จากนั้นเราก็70ลบ80ก็คือได้ลบ10จากนั้นก็ย้าย10มาหาร ย้าย10มา นั่นเอง นะครับตัดกันมันก็จะได้เป็นลบอะไรครับลบ1เพราะนั้นเราจะได้ลบ1ทีนี้เราจะทำยังไงต่อ ไม่ใช่ย้าย10ขึ้นไปคูณลบ1นะครับได้ลบ10ไม่ใช่ นะครับเราจะต้องทำการที่เรียกว่า นะครับ100ขอโทษ100ก็คือ10กำลัง2แก้ตัวนี้ก่อน ก็คือ100 i 2คือ100 i 1คือ100ก็คือ10กำลัง2นะครับ เราจะต้องทำการ take log นะครับ take log ขึ้นมาเมื่อเรา take log ก็จะกลายเป็นตัวนี้จำให้ดีนะครับ take log ก็จะกลายเป็น10ยกกำลังลบ1เราจะต้องทำการ take log นะครับ ก็ได้เป็น10ยกกำลังลบ1ได้เท่ากับ log i 2ส่วน10กำลัง2โอเค ได้มา เมื่อ take log ตัดไปครับ ตัดไปเราก็จะได้เป็น i 2ส่วน10กำลัง2เท่ากับ10ยกกำลังลบ1เราก็ย้ายไปครับ10ยกกำลังลบ1คูณ10ยกกำลัง2เพราะนั้นเราก็จะได้เป็น i 2เท่ากับ10กำลัง1 10กำลัง1ซึ่ง10กำลัง1ก็คือ10แสดงว่าเมื่อเราใส่เครื่องครอบหูลงไปเนี่ย ความเข้มเสียงมันก็จะเป็นเท่ากับ10แสดงว่ามันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ครับดังนั้นเราก็ได้ว่ายังไม่ตอบเลยครับ ระดับ ความเข้มเสียงลดลงไป ความเข้มเสียง ลดลง แล้วก็100ลบ10ก็ตอบเลยครับตอบเท่ากับ 90% เรียบร้อย เพราะฉะนั้นตัวนี้นักเรียนดูดีๆนะครับก็เรียกว่า take log นะ take log take log นะครับอันนี้เราต้องการ take log ตรงนี้ take log นะครับ นี่ เราจะทำการ take log ซะก่อน take log ออกมานะครับ เราจะ take log นะครับจากลบ1มันจะกลายเป็นล็อก10กำลังลบ1อันนี้ตัวอย่างตัวนี้ถ้าเจอลักษณะนี้นักเรียนทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับทำตรงนี้ได้เลยเขาเรียกว่า take log นะครับ take log ได้ ผลต่างระดับความเข้มเสียง นะครับโอเคได้แล้วมาดูข้อสุดท้ายกัน นะครับข้อสุดท้ายกันมาดูข้อสุดท้ายกันนะครับ ข้อสุดท้าย เขาบอกว่าสีไวโอลิน1ตัว1ตัวแสดงว่า I 1ของเราคือ1นั่นเอง เท่ากับ1มีระดับความเข้มเสียง60เดซิเบลก็ B1 ถ้าต้องการให้ระดับความเข้มเสียงเพิ่มขึ้น70เดซิเบลก็ B2 จาก60เป็น70คุณจะต้องสีไวโอลินกี่ตัวงั้นโจทย์ข้อนี้ก็คือถามหา I2 นั่นเอง เท่าไหร่ ตั้งเลย มาเลยนะครับข้อนี้แล้วก็ B2 เหมือนเดิม ลบ B1 เท่ากับ10ล็อกเหมือนเดิม ส่วน I1 แล้วก็แทนค่า B2 คือ70ลบ60เท่ากับ10ล็อก นะครับ I2 ให้หาก็ติดไว้ I1 คือ1เหมือนเดิม take log เหมือนเดิมครับ เพราะนั้นเราจะได้10 10เราก็ย้ายมาหาร ตรงนี้ก็จะได้กลายเป็น ล็อก I2 ส่วน1 take log ครับผม ตัดกันเหลือ1นะครับ take log คุณครูจะ take log เลยนะครับกลายเป็น log 10ยกกำลังลบ10กำลัง1นะครับเท่ากับ log I 2ส่วน1 take log แล้วตัดครับ เพราะนั้น I 2ของเรา1ก็คูณไปคูณ10กำลัง1 10กำลัง1ก็คือ นะครับ10กำลัง1ก็คือ10เพราะนั้นตอบเลยครับตอบ10ตัวเพราะนั้นถ้าเราต้องการให้ระดับความเข้มเสียงเพิ่มขึ้นเป็น70เดซิเบลเราก็ต้องใช้ไวโอลิน10ตัว นั่นเอง นะครับ10ตัว10กำลัง1ก็คือ10นะ อันนี้ก็คือในส่วนของผลต่างระดับความเข้มเสียง นะครับผลต่างระดับความเข้มเสียง นะครับ เพราะนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะ ทำได้นะครับแล้วก็เราเรียนก็ไปตะลุยโจทย์อยู่ในตะลุยโจทย์นะครับตะลุยโจทย์หน้าไหนนะนักเรียนเปิดตะลุยโจทย์ขึ้นมานะครับหน้าไหน นั่นเอง นะครับ เพราะในคลิปนี้ นะครับเปิดตะลุยโจทย์ขึ้นมาตะลุยโจทย์เรื่องเสียง ไหนล่ะ ตะลุยโจทย์เรื่องเสียง <coughs> ความเข้มผ่านไป ตัวลุยโจทย์เรื่อง ผลต่างหน้า 14 นะครับผลต่างระดับความเข้มเสียง ตรงนี้ นะครับ เรียนสามารถที่จะคอมเมนต์เข้าไปในกลุ่มของเราได้ถ้าสงสัยวิธีการทำข้อไหน ก็คอมเมนต์เข้ามาในที่กลุ่มใน Facebook ของเรานะครับของห้องเรานะครับ โพสต์ลงไปนะครับคอมเมนต์ลงไปแล้วก็สอบถามได้ เดี๋ยวครูก็จะตอบให้นะครับ ดูแล้วก็ทำฝึกไปนะครับฝึกโจทย์ไปข้อนี้เป็นอะไรให้ครูก็จะเป็น guideline ให้ของแต่ละคนนะครับนักเรียนสามารถเอาคอมเมนต์มาได้ฝึกทำแล้วก็ทำไม่ได้ก็โอเค คอมเมนต์เข้ามา สอบถามได้ในกลุ่มของเรานะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับนั้นครูก็จะสอนลงไปในวิดีโอแล้วก็เข้าไปในกลุ่มของเราเหมือนเดิมก็จดใส่เอกสารเรียนเรานะครับแล้วมาส่งครู ในตอนเปิดเทอมตอนปิดช่วงระยะยาวตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้คุณครูก็พอแค่นี้อย่าลืมนะฮะถ้าทำฝึกโจทย์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาสอบถามในกลุ่มของเราได้โอเคแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ